โอ้ย ไหม้หมดแล้วโอ้โห ไม่อยากเข้าใกล้เลยโอ้ยหนักกว่า แม่งไหม้หมดแล้ว โอ้ไฟตับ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 โอ้โห ไฟปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหไหม้หมดแล้ว ไม่เหลือแล้ว น่ากลัวจริงๆเลย
ฉีกป่ะ
เอาไม่ต้องไม่ต้องละ เอาทางนู้นก็ได้
นี่
ทาง
ทางไหน
ทางนั้น
เดี๋ยวมันระเบิดทำไงอ่ะ
ของของเขา
กลัวมันจะระเบิดอีกอะดิ
เออทางนั้นถึงบอกเอาตรงเนี้ยพอละพอละพอละ
เราไว้ก่อนเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน
เออ ดูดูสถานการณ์ก่อน
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวมันไฟมันลุกก่อน
เออดูดู ถูกต้องเออถ้ามันไม่ลุกถ้ามันลุกก็โอเค
เออ ถ้ามันไม่ลุกไฟไว้นี่
อ๋อ ไอ้ทางไอ้ไอ้ทางนู้นน่าจะมีมีอยู่ เออ ต้องเอาออกก่อน เออไปไปแล้ว อืม เออต้องวางใกล้ใกล้ใกล้นะโอเคโอเค